การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมุ่งมั่นตั้งใจในการให้บริการด้านพลังงานไฟฟ้า นอกจากนี้ยังห่วงใยพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะอาชีพเกษตรกรรม ที่มักจะประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำ ทั้งน้ำที่ใช้ในการอุปโภคและบริโภค PEA จึงเห็นความสำคัญในการดำเนินโครงการก่อสร้างฝายชะลอน้ำตามโครงการ PEA รักน้ำสร้างฝายทำให้ชุมชนมีแหล่งน้ำไว้สำหรับอุปโภคบริโภค และทำการเกษตร และยังเป็นแหล่งเพาะเลี้ยงปลาไว้สำหรับเป็นอาหารของชุมชน เสริมสร้างคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนให้ดียิ่งขึ้น โดย PEA ดำเนินโครงการรักน้ำสร้างฝายให้กับประชาชนบ้านเจดีหมู่ที่ ห้า และบ้านเจดีใหม่หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลป่าตาล อำเภอขุนตาล จังหวัดเชียงราย โดยนำวัสดุที่เหลือใช้จากการทำงาน เช่น เสาไฟฟ้า เสาตอหม้อ คอนสายที่หมดอายุชำรุดจากการใช้งาน นำมาเป็นวัสดุหลักในการสร้างฝาย เพื่อกักเก็บน้ำให้ชุมชนได้ใช้ประโยชน์ในการอุปโภคบริโภค และการประกอบอาชีพเกษตรกรรมในพื้นที่กว่า สามร้อยห้าสิบ หลังคาเรือน โดยได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประชาชนในพื้นที่ ให้การสนับสนุนเครื่องมือ แรงกายแรงใจ ในการก่อสร้างฝายชะลอน้ำในครั้งนี้มากกว่า หนึ่งร้อย คน